ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้ว
สาริกา
ไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ siri camp แล้วนะคะ ไปดูป่ากัน
แม่
ป่า
แม่
นี่ธรรมชาติ
แม่แม่
ดงป่า
แม่แม่แม่
ไปเราไปดูที่พักกันดีกว่า
แม่ แม่
นู่น
แม่ ฟังเสียงของสัพพะนะอยู่แม่ จักรจัน
เสียงอะไร
จัน
เหรอไป มาเร็ว โอ้ยผีเสื้อ butterfly
ไฟ
เลยครับ มาเลยครับ ไม่ต้องวิ่งครับ อย่าล้ม ไม่ต้องวิ่งเดิน ค่อยๆเดินครับ ฮะ เป็นเขา นี่จะเป็นสวนส้มโอ
อันนี้23ใช่ไหม
อันนี้จะเป็นบ้านวินวินพาขึ้นไปดูข้างบนหน่อยครับ ไป
ดูสระน้ำก่อนแม่สระน้ำ
อันนี้ก็จะ มีสระน้ำส่วนตัว
แม่
ไปเราขึ้นข้างบนดูกัน
มันอยู่บ้านแล้ว
ไป ขึ้นมาก้าวมาก้าว
เรา รู้แม่
โอ้ต้องสองเท้าลูกฉันมีมารยาท
แม่
ไป
ลองตกนะเดี๋ยวพ่อตอบเอง
เราขึ้นบันไดกันไป
มันนั่นคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เราขึ้นชั้นสองไปไปขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนไป
บ้านเธอก็มีไม่ใช่ไง
ไป
น้ำเย็นมากครับ เมื่อคืนนี่หนาวเลยอะ
โอ้บรรยากาศดีเลยครับ
โหไป นี่ดูดู
ว้าว
ว้าว เป็นห้อง อ๋อไป
ว้าวสอง
ว้าว
แม่มันหอมมาก
ที่นอนนะคะ ก็มีทีวี
แม่
แดกก่อนนะคะ
แม่ดู
โอ้ย
กลิ่นหอมไหมแม่
หอมค่ะ
แม่ แม่
ฮะ
โต๊ะทานข้าว
ใช่โต๊ะทานข้าวมีโต๊ะทานข้าว ที่โต๊ะข้าวเอาวินมานี่ก่อน ก็เป็นห้องน้ำ วิน
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันทีหน้า
ครับ
เต่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันจะเป็นธรรมชาติ
แม่เรา ข้างล่างเถอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวินรอแม่ก่อน วินมารอแม่ก่อน มาถึงก็เล่นน้ำเลยวินวิน
ไม่ต้องรอใครไม่ต้องรอใครรอใครสาหรอก
ไม่รอใครช้าๆใช่ไหม
โอ้โห
ตอนนี้เราอยู่หนีมาอยู่
มาไม่รู้วันนี้ใช่นะ
ซีรีแคมป์
ที่ siri camp <laughs> แม่จำชื่อไม่ค่อยจะได้ดูบรรยากาศ
เรา ทำท่าตกนะ
ดูบรรยากาศ มีบ้านไม่กี่หลัง
บ้านมีกี่หลังแม่
1 2 3 4หลังแล้วก็มี ลานกลางเต็นท์ด้วย มีแค่เรา อ๋อมีหลังนี้ด้วย
โอ้พี่ มีลำโพงฟังด้วยเหรอ
แล้วจะพาไปดูข้างบนอีกรอบนึงนะคะขึ้นบันไดมา ชมวิวข้างนอกก่อน ดู ในห้องนะคะ เตียงสีม่วง โอ้โอ้โอ้พี่พึ่งพี่พึ่ง พี่พึ่งพี่พึ่งเข้ามาในบ้าน มีโต๊ะนั่งเล่นน่ารักน่ารัก ก็จะตัว มีทีวี ดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็เล็กๆกระทัดรัด ไฟ อึ๊บ มารัก บรรยากาศดีมาก ตรงนี้น่าจะเป็นสวนส้มโอ บ้านมี ทั้งหมด4หลัง มีสระว่ายน้ำทุกหลังแล้วเนี่ย แล้วก็มีลานกลางเต็นท์มีห้องน้ำรอบๆข้างนอก ห้ามพูดคำไม่ดี ค่ะจ๊ะ
เดี๋ยว
วินว่ายน้ำให้แม่ดูหน่อยสิคะ
ได้ว่าถือไว้ให้ก่อน
อ่ะ
ได้ครับหนาว
โอเค อ่ะ
โอ้โห
ไปว่ายเลยโอเค ยกขาขึ้น
เฮ้ย มันน่ารักมากเลย
อ่ะ โอ้ อ่ะไป
กลับมาดิ
อ่ะ
อันนี้ยาวเนอะ
ไป
มาว่ามาหาป๋าเร็ว
เมื่อวานเลยนะเราเหลือใกล้ใกล้ใกล้
โอเค
แค่นี้นะ
โอเคมา
โอเค
นับ3 2 1มา
ไหวไหมเนี่ย
แข็งแรงไหม ไหนจักรยานน่ะ
ไม่เอาเราเขี่ยเดินเล่นดีกว่า
ต้องใจนะขี่จักรยาน เปิดพลัง
เดี๋ยวดู
แม่ไอ้ขี่จักรยานอ่ะ
นี่ดู อุ้ย
แม่ขี่จักรยานน่ะ
หนูขี่เป็นหนอไปดูมะละกอ
แม่ขี่จักรยานน่ะ
ฮะ
แม่ขี่จักรยาน
เหรอ บรรยากาศตอนเย็นก็ดีค่ะ สดชื่นสบาย โดดไปแล้ววิ่งไปนำหน้าไปเลยไม่รอเลย แล้วค่ะ ดูวิวตอนเช้าสิ มีหมอกด้วย เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย ครับ
เรื่องหัวด้วย ไม่ก็ไม่กัดเลยนะเนี่ย
อืม
ขนาดแดงก็ไม่แดง
เหรอครับ สนุกมาค่ะไหมครับที่นี่
สนุก
เหรอครับ ดูวิวนะครับ นี่มีตอนเช้า
อันนี้มีตอนคืน
นี่บ้านใครเอ่ย
อันนี้บ้าน
บ้านวิทย์ อันนี้บ้านใครก็ไม่รู้นะ
ใช่
กับบ้านกับฟิวก็ไม่ใช่
อ๋อ วินปิดคลิปพี่หน่อยสิ
หนูปิดคลิปไม่เป็น
ก็บอกว่า
นะเอามาถ่ายเอง นี่
แบบนี้เหรอ
แต่มันจะมาให้ดูไหมครับ
โอเค
วิน วิน รถมา มาเร็วมาเร็ววิน
โอ
หมู่บ้าน้เปิดกระจกสิ
เฮ้ยเมื่อกี้ข้างออกเขาบอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวะ
สาย
ฮะ
ก็ขับบังคับเหรอมั้ง
ซ้ายซ้าย เดินถ่ายรูปไว้อย่างเดียวนะแม่
เนี่ยมันไม่เห็นทางเลยนะ
ใคร
เห็น
แม่บ้านบอกว่า กล้องนี้มันไม่เห็นทางใช่ไหม
ใช่
โอ้ทุเรียนแม่ดูดิ
อืม
เนี่ยดินอย่างเงี้ยปลูกอะไรก็งาม ดูดิอันนี้ใช่ปะ
อืมทุเรียนหมดไอ้เป็นก้านอย่างเงี้ยทุเรียนหมดถ้าไปปลูกบ้านเราใช่ไหมก็โดนตัดแขนหมดอ่ะ เนี่ยถนนดีนะเห็นนะที่เขาบอก ปิดกระจกแล้ว
มีเน็ตยังแม่ปิดแล้วล่ะ